สวัสดีครับผู้ชมที่เคารพทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Variety ตำนานเทพกู้จักรวาล เนื้อหานำมาจากนิยาย เรามารับชมได้เลย ตอนที่ เจ็ดสิบ ภูตผีมารปีศาจ เมื่อจับมือเด็กสาว ฉินมู่ก็รู้สึกได้ถึงความอ่อนนุ่ม และเนียนละเอียดของมือนาง ทำให้หัวใจเขาเต้นตึกตักไปครู่หนึ่ง แต่ทว่าความโหดเหี้ยมของฟู่ติงเย่ก็ยังคงตามมาหลอกหลอนให้เขารู้สึกอึดอัด เมื่อเหลียวกลับไปดูเวทีกลางทะเลสาบ ฟู่ติงเย่ยังไม่หยุดมือแม้ว่า เขาจะตัดนิ้วทั้งสิบของคู่ต่อสู้แล้ว เขาเริ่มลงมือตัดเฉือนข้อมือของอีกฝ่าย ด้วยท่าทีกระเหี้ยนกระหือยิ่งกว่าสัตว์เถื่อน ไอ้หมอนี่มันบ้า แต่คิดคิดดูแล้ว คุณชายฟู่ติงเย่ดูเหมือนจะสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับข้า ฉินมู่ครุ่นคิดอยู่ในหัว เมื่อตอนที่ท่านยายซีเก็บเขามาจากริมน้ำ นางเกรงว่าเขาจะอดนมตาย นางจึงลอบเร้นเข้ามาในเมืองเขตมังกร และลักพาตัวภริยาของเจ้าเมืองผู้ซึ่งเพิ่งคลอดบุตรใหม่ๆ หลังจากที่สาปนางให้เป็นวัวนมเพื่อป้อนนมฉินมู่ นางก็ช่วยให้เขารอดพ้นจากช่วงเวลาอันเสี่ยงต่อการตายก่อนวัยของเด็กทารกมาได้ ทารกที่ภริยาเจ้าเมืองให้กำเนิด น่าจะเป็นฟู่ติงเย่ผู้นี้ ฉินมู่เติบโตมาด้วยน้ำนมมารดาของเขา และนั่นคือความเชื่อมโยงระหว่างทั้งคู่ ฉินมู่หันกลับคืนไม่มองอีก เด็กหนุ่มผู้นั้นไม่มีทางรอดชีวิตแล้ว เพียงเพื่อรางวัลร้อยเหรียญมังกร เขาก็เข้ามาในจวนเจ้าเมืองเพื่อต่อสู้ในเวทีประลอง เขาต้องมีฝีมืออยู่บ้างละถึงกล้าเข้ามา แต่คงไม่คาดว่าตนจะมาทิ้งชีวิตไว้ที่นี่ เรือนสยบแม่น้ำยังคลึกครื้นด้วยการร่ายรำและเสียงเพลง เมื่อฉินมู่ติดตามหลิงอี้ซิ่วเข้าไปในตึก เขาเห็นนางระบำเต้นรำอยู่ในเรือน และเมื่อใดก็ตามที่นิ้วของพวกนางกรีดพลิ้วผ่านอากาศ ก็จะสร้างเสียงตึงตังของดนตรี นั่นเป็นเสียงปราณชีวิตของพวกนาง ทุกมือที่วาดกรีดและทุกย่างก้าวที่เหยียบย่ำ ก็สอดคล้องประสานกับจังหวะเพลง ฉินมู่ดอกปากด้วยความทึ่งเมื่อเห็นนางระบำทั้งเต้นอย่างอ่อนช้อย และสามารถใช้ปราณชีวิตสร้างเสียงดนตรีไพเราะได้สองฝั่งของเรือนนี้ มีโต๊ะเล็กๆจำนวนมากที่ผู้คนเหนือธรรมดาทั้งหลาย นั่งอยู่ร่วมงานเลี้ยง และดื่มสุราชนจอกกันและกัน บางคนก็รื่นรมกับเพลงและการเต้นรำ และบางคนก็ชมดูเวทีบนเกาะกลางน้ำ และสนุกไปกับการต่อสู้นั้น สถานการณ์บนเวทีนั่นน่าสังเวชสุดๆ เด็กหนุ่มเจ้าของเนื้อทองแดงกระดูกเหล็กถูกทรมาน จนหาสารรูปไม่ได้ แต่ทว่าไม่มีผู้ใดในเรือนแห่งนี้ หยุดยั้งการทรมานอันทารุณ หลิงอี้ซิ่วลากฉินมู่ไปยังโต๊ะเล็กตัวหนึ่ง และนั่งลงโดยไม่ใส่ใจแขกอื่นๆในโต๊ะ บรรดาผู้ที่นั่งอยู่ในเรือนสยบแม่น้ำ ล้วนแต่เป็นยอดยุทธฝีมือดีจากทั่วสารทิศที่แข็งแกร่งเหนือล้ำ การที่จู่ๆก็มีเด็กสองคนโผล่เข้ามาจึงทำให้พวกเขาตระหนกใจ แต่พวกเขาก็ไม่เอ่ยปากถามไถ่ ในความคิดของพวกเขา ตุ๊กตาหยกคู่นี้น่าจะเป็นศิษย์ของยอดฝีมือคนใดคนหนึ่ง ถือโอกาสมาเรือนสยบแม่น้ำ เพื่อแสวงความสนุกและเปิดหูเปิดตา บนโต๊ะเล็กๆนี้เต็มไปด้วยผลไม้ และอาหารอันวิเศษหายากประเมินค่าไม่ได้ ทั้งมีสัตว์พิสดารล้ำค่าที่ถูกประกอบอาหารไว้อย่างมากมาย เนื้อของพวกมันทั้งสดใหม่และนุ่มลิ้น ทำให้ฉินมู่นิ้วชี้กระดิกน้ำลายสอ ตั้งแต่เมื่อเช้านี้เขาก็ถูกท่านยายซีลากให้ตามไปช่วยขายวัวควายและสินค้าอื่นๆดังนั้นเขาจึงยังไม่มีอะไรตกถึงท้องและหิวโซมาตั้งนานแล้ว ฉินมู่ลิ้มชิมอาหารเบื้องหน้าเขาพลันตาเป็นประกายเขารู้สึกราวกับว่าลิ้นจะละลายไปกับความอร่อยโอชารส และแทบจะโงหัวจากอาหารไม่ขึ้น แต่กับหลิงอี้ซิ่วผู้ซึ่งบอกว่าตนกำลังหิวกลับกินแค่คำสองคำจากนั้นวางตะเกียบลงแล้วเฝ้ามองฉินมู่กินน้อยกินใหญ่ด้วยความสนอกสนใจ ที่นั่งอยู่บนโต๊ะเล็กใกล้ๆกับฉินมู่คือฮูหยินและที่ผู้งามหยาดฟ้ามาดิน นางก็มองอย่างสนอกสนใจไปยังฉินมู่และเด็กผู้หญิงที่นั่งข้างๆเขา นางใช่ท่านยายซีหรือว่าไม่ใช่กันแน่ฉินมู่ครุ่นคิดในใจนอกจากนางแล้วก็ยังมีอีกคนหนึ่งที่จับจ้องมองฉินมู่เป็นระยะ ฉินมู่รู้สึกถึงสายตาของเขาจึงเงยหน้าขึ้นดูและอึ้งไปเล็กน้อยคนผู้นั้นสวมเสื้อเกราะและไม่ถอดมันออกแม้ว่าจะเข้าร่วมงานเลี้ยง เขาคือแม่ทัพหนุ่มฉินเฟยเย่ผู้ซึ่งเขามีโอกาสได้พบพานถึงสองครั้งสองคราบนแม่น้ำหยง ฉินเฟยเย่ก็อยู่ที่นี่ด้วยเขาไม่ได้กลับจากกระวัดสันตินิรันดรหรือ ฉินมู่ตกตะลึงไปครู่หนึ่งแต่แล้วก็จัดการอาหารเบื้องหน้าเขาต่อหลิงอี้ซิ่วหัวเราะคิกแล้วถามแม่ทัพน้อยนั่นมองเจ้าไม่หยุดเขารู้จักเจ้าหรือ ฉินมู่กระดึกอาหารที่คาในปากเข้าไปในคอคิดอยู่นิดหนึ่งแล้วกล่าวตอบ พวกเรามีวาสนาได้พบพานกันสองครั้งและยังมีคุณชายเจ็ดอ้วนตุ้ยนุ้ยที่อยู่ข้างๆเขาด้วย แต่ว่านี่ข้าไม่ยักกะเห็นคุณชายคนนั้นเลยแฮะหลิงอี้ซิ่วโมโหขึ้นมาหยิกแขนเขาเข้าจังหนัก ฉินมู่ไม่รู้ว่าเด็กสาวผู้นี้โกรธเขาเรื่องอะไรและคิดในใจเด็กสาวผู้นี้พิลึกเสียจริงแม่ทัพฉินเฟยเย่นั่นก็พิลึกประหลาด เมื่อเด็กหญิงผู้นี้หยิกแขนข้าเขาก็แทบกระโดดโหยงขึ้นมาคนโดนหยิกมันข้าต่างหากทำไมเขาทำเหมือนกับว่ารู้สึกเจ็บแทน ทันใดนั้นก็มีชายชราผู้หนึ่งกล่าวขึ้นมา ท่านเจ้าเมืองบนเวทีนั่นใช่บุตรของท่านใช่ไหม ฝีมือดีอะไรอย่างนี้ข้าได้ยินว่าคุณชายติงเย่มีวรยุทธ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาผู้ฝึกยุทธ รุ่นเยาว์ในระยะพันลี้รอบๆเมื่อปีกลายนี้เองคุณชายติงเย่ได้ต่อสู้สามร้อยห้าสิบสามศึกและสังหารทั้งสามร้อยห้าสิบสามผู้ฝึกยุทธที่มาจากทั่วสารทิศ ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่รอดจากเงื้อมือเขาไปได้เขามีกำลังวรยุทธ์ที่กล้าแข็งเช่นนี้ตั้งแต่อายุน้อยนับว่าน่าประทับใจเหลือล้ำฉินมู่เลิกคิ้วและยังคงมุ่งมั่นกับการกินอาหารฟู่อินตี้แย้มยิ้มขึ้นมาทันทีบุตรของข้าสังหารก็แต่พวกผู้คนที่ถูกละทิ้งจากแดนโบราณวินาศ หากว่าเป็นคนจากโลกภายนอกบุตรของข้าก็ยังคงไม่หนักมือ อาวุโสไปซานยิ้มกล่าวผู้คนที่ถูกละทิ้งเต็มไปด้วยผู้ฝึกยุทธฝีมือดีทักษะฝีมือของคุณชายติงเย่นับว่ามหัศจรรย์ เขาอุทานด้วยความทึ่งหลังจากที่กล่าวจบฟู่อินตี้หัวเราะเบาๆบุตรของข้าเป็นคนใจซื่อและไม่เคยบังคับขืนใจใครให้มาสู้กับเขา เขาเพียงแค่เชื้อเชิญผู้คนที่ถูกละทิ้งจากแดนโบราณวินาศมาต่อสู้กับเขาโดยใช้เงินรางวัล เขาจะทำอะไรได้ในเมื่อเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่ยอมตายเพื่อสมบัติเหมือนกับนกที่ยอมตายเพียงเพื่ออาหาร ผู้คนที่ถูกละทิ้งมาท้าทายบุตรของข้าอย่างไม่หยุดหย่อนเพียงเพื่อจะทิ้งชีวิตของพวกเขาไว้เงินร้อยเหรียญมังกรที่ตั้งไว้เป็นรางวัลจนบัดนี้ก็ยังไม่ได้แจกจ่ายออกไปสักที จะว่าไปแล้วบุตรชายข้านี่ก็เข้าใจคิดหาความบันเทิงให้ชีวิตดีเหมือนกัน เมื่อเขากล่าวจบเขาก็หัวเราะดังสนั่นทุกๆคนหัวเราะประสานเสียงไปกับเขา ในตอนนั้นเองผู้อาวุโสที่มีใบหน้าดำเมี่ยมก็หยุดยิ้มทันใดแล้วโพล่งด้วยเสียงกระหึ่มก้องของเขาสยบเสียงหัวเราะของทุกคน ฮูหยินและที่หลังจากเจ้าศึกษาคัมภีร์มารฟ้ามหาศักดิ์สิทธิ์มาตั้งหลายปีข้าเชื่อว่าคืนนี้เจ้าคงมาเพื่อเปิดหูเปิดตาพวกเราใช่ไหม ผู้เฒ่าหน้าดำร่างผอมแกรนเบื้องหน้าฉินมู่มีท่าทีกระเซาะกระเชิงสายตาของเขาไร้ชีวิตชีวาและเขานั่งอยู่ตรงนั้นเหมือนกับถ่านดำก้อนหนึ่ง แต่ทว่าเสียงของเขากลับกึกก้องสะเทือนแก้วหูเมื่อเขากล่าวจบสายตาของทุกผู้คนในเรือนนั้นก็หันไปจับจ้องฮูหยินและที่ผู้เปี่ยมเสน่ห์ ฉินมู่วางตะเกียบงาข้างในมือแล้วหุบปากของเขาแต่ก็ยังช่วยไม่ได้ที่จะแอบเคี้ยวอาหารในปากอย่างลับๆเมื่อกลืนอาหารลงในท้องหนุ่มน้อยก็ลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนอดไม่ไหวหยิบตะเกียบงาช้างขึ้นมาอีกทีจากนั้นคีบเนื้อปลาตาเดียวขึ้นมายัดใส่ปากอย่างรวดเร็ว ผู้เฒ่าที่หน้าตาเหมือนกับก้อนถ่านโกรธกริ้วขึ้นมาทันทีถลึงตาจ้องฉินมู่หยุดกินเดี๋ยวนี้ ฮูหยินและที่ที่อยู่ใกล้ๆนั้นหลุดหัวเราะที่แท้ก็คือท่านที่นับถือแซ่เฮยมีอะไรต้องโกรธขึ้นกันละ่ะท่านเจ้าเมืองเชื้อเชิญพวกเรามาดื่มกิน เหตุใดเขาถึงต้องหยุดกินข้ากล่าวถูกหรือไม่ท่านเจ้าเมือง ฟู่อินตี้กระแอมไอแล้วยิ้มกล่าวการพบปะชุมนุมกันครานี้ยังเป็นงานเลี้ยงที่หมายให้ทุกๆคนได้ลิ้มชิมรสชาติอาหารอร่อยขึ้นชื่อของเมืองเขตมังกรข้านี้ด้วย ดังนั้นก็แน่อยู่แล้วว่าให้ทุกคนกินดื่มจนสมใจเท่าไหร่ก็ได้ ฮูหยินและที่หัวเราะด้วยเสียงรื่นหูเมื่อนางหยิบผลไม้สีแดงสดลูกหนึ่งเข้าไปในปากจากนั้นนางจึงเช็ดทำความสะอาดมือเรียวขาวราวกลีบบัวของนางพลางมองดูฉินมู่กินอาหารโน้นนี้ด้วยความสนอกสนใจหลิงอี้ซิ่วก็แตกตื่นตระหนกนางไม่คิดเลยว่าฉินมู่จะยังมีแก่ใจกินอาหารต่อ หลังจากที่เกิดเรื่องนี้ขึ้นไม่นานนักฉินมู่ก็อิ่มได้ครึ่งท้องเขาคิดอยู่นิดหนึ่งก่อนควักเอากระดาษน้ำมันที่ห่ออาหารแห้งออกมาจากอกเสื้อ จากนั้นเขาเลือกหยิบเอาอาหารนุ่มลิ้นโอชารสจำนวนหนึ่ง ห่อไว้ในกระดาษน้ำมันของตนอย่างระมัดระวัง ท่านที่นับถือเฮยผู้ซึ่งเหมือนถ่านดำก้อนหนึ่ง อดไม่ได้ที่จะตะเพิดติเตียนไอ้เด็กผีเจ้ากินมันไม่หมดยังคิดจะพกห่อกลับไปอีกหรือ ฉินมู่ตอบอย่างอายๆท่านยายท่านปู่บอดและข้าเพิ่งเข้าเมืองมาวันนี้เอง พวกเราได้กินแต่อาหารแห้งเหนียวๆตลอดการเดินทางมาที่นี่ยังไม่ได้ทานอะไรเลย อาหารที่นี่อร่อยล้ำเป็นพิเศษและเมื่อฟันของท่านยายกับท่านปู่ข้าไม่ค่อยจะดีข้าเลยจะนำกลับไปฝากพวกเขา เมื่อเขากล่าวเช่นนั้นเขาก็มองไปที่ฮูหยินลัทธิอีกทีและมีความสงสัยในใจนางใช่ท่านยายซีหรือไม่นะ แต่เดี๋ยวก่อนนั่นมันกลิ่นชาติทาปากที่ข้าซื้อกับท่านยายซีนี่ แววตาอ่อนโยนพลันปรากฏวูบหนึ่งในดวงตาของฮูหยินลัทธิเมื่อนางดูเหมือนจะตื้นตันไปด้วยและกล่าวพร้อมรอยยิ้ม เจ้าเป็นเด็กกตัญญูข้าชักจะชอบใจเจ้ามากขึ้นทุกทีทุกคนในเรือนนี้พลันเหมือนกับว่าพวกเขากำลังชมดูตัวตลก เมื่อพวกเขามองฉินมู่ด้วยสายตาเวทนา ฮูหยินลัทธิเคยเป็นนางมารที่ขึ้นชื่อโด่งดังว่าชังคำพูดอวดอ้างความดีแบบคุณธรรมความกตัญญูเป็นที่สุด ไอเด็กผีนี่ต้องตายไร้ที่กลบฝังแน่ ท่านที่นับถือเฮยรอจนฉินมู่ห่ออาหารเสร็จก่อนที่จะกล่าวอย่างเย็นชาอิ่มหรือยัง ฉินมู่ตอบอย่างตรงไปตรงมาครึ่งท้องหลักท่านที่นับถือเฮยแค่นเสียงเฮยด้วยความโมโหเสียงแค่นของเขาดังออกไปและเขย่าหน้าต่างทั้งร้อยบานของเรือนสยบแม่น้ำฉินมู่ประทับใจและอุทานด้วยความทึ่งพลังวัดผู้อาวุโสนี่แข็งแกร่งจริงๆข้าทำแบบท่านไม่ได้เลยเส้นเลือดที่หน้าผากท่านที่นับถือเฮยขึ้นปุดๆขณะที่เขาพยายามข่มระงับความโกรธและรอให้ฉินมู่กินเสร็จเมื่อเขากินเสร็จฮูหยินลัทธิผู้แย้มยิ้มตลอดเหตุการณ์นั้นถึงวางตะเกียบงาช้างในมือนางลงไปและหยุดกินเช่นกัน ท่านที่นับถือเฮยพ่นลมหายใจเฟื่อที่กลั้นไว้ในอกมานานแล้วกล่าวอย่างเยียบเย็นคราวนี้ทุกคนอิ่มแล้วใช่ไหม พวกเราจะคุยธุระกันได้หรือยัง ประกายตาของทุกผู้คนในตึกพลันลุกวาวและจับจ้องมองฮูหยินลัทธิแย้มยิ้มเดียวจากฮูหยินทำร้อยชีวิตลุ่มหลง ทำให้สายตาของทุกผู้คนในตึกยิ่งลุกวาวยิ่งกว่าเดิม ท่านที่นับถือเฮยหากว่าข้าให้คัมภีร์มารฟ้ามหาศักดิ์สิทธิ์ท่านคิดว่าท่านจะรอดออกไปจากเมืองเขตมังกรนี้ได้หรือ ข้าเกรงว่าเจ้าเมืองคงเป็นคนแรกที่จะหยิบฉวยชีวิตท่าน ยิ่งไปกว่านั้นข้ายังสงสัยว่าคนอื่นๆในที่นี้จะปล่อยให้ท่านเดินออกไปจากแดนโบราณทั้งตัวเป็นๆหรือเปล่า ท่านที่นับถือเฮยยืนขึ้นและปราณชีวิตเบื้องหลังเขาพลันแปรเปลี่ยนเป็นสีดำดิบก่อรูปลักษณ์ของมารฟ้าสี่แขนท่าทางดุร้ายข้างหลังศีรษะเขา สามารถใช้ปราณชีวิตด้วยระดับสูงเช่นนี้และกระทั่งก่อรูปปราณชีวิตให้แสดงลักษณ์ของเทพมารวิชาของเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าเทวฤทธิ์แปดเท่าของฟู่อินตี้เลยสักนิด ท่านที่นับถือเฮยพลันกวาดตามองทุกคนในตึกแล้วกล่าวอย่างเยียบเย็น หากว่าคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของลัทธิมารฟ้าตกมาถึงมือเข้ามันก็ต้องเป็นของข้า ใครที่มันกล้าคิดแย่งชิงดูท่าเจ้าจะไม่กลัวว่าจะถูกฆ่าสังหารตกตายสินักทุกคนในเรือนนั้นเผยรอยยิ้มแต่ไม่กล่าวอะไร ฮูหยินและที่หัวเราะเบาๆที่นี่มีทั้งแขกผู้ทรงเกียรติจากจักรวรรดิสันตินิรันดรและยอดฝีมือที่เร้นกายในแดนโบราณวินาศเจ้าจะกำจัดพวกเขาไปได้หมดสิ้นหรือแม่ทัพหนุ่มผู้นี้คงจะมาจากจักรวรรดิสันตินิรันดรข้ากล่าวถูกหรือไม่ คนที่นางกล่าวถึงย่อมเป็นฉินเฟยเย่ นางยิ้มแล้วกล่าวต่อข้าได้ยินชื่อเสียงของท่านราชครู ดังอสุนีบาตฟาดกรอกหูว่าเป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งใต้เทวะ ดังนั้นศิษย์ของเขาย่อมไม่ธรรมดาสามัญเช่นกัน ฉินเฟยเย่คงเล็กน้อยกล่าวแม่ทัพน้อยผู้นี้นามว่าฉินเฟยเย่และเป็นศิษย์ของท่านราชครูสันตินิรันดรจริง แต่อย่างไรก็ดีข้าไม่ได้มาที่นี่โดยมีจุดมุ่งหมายเกี่ยวกับฮูหยินลัทธิและมิได้มีความสนใจในคัมภีร์มารฟ้ามหาศักดิ์สิทธิ์ ฮูหยินลัทธิอาจจะเป็นหญิงงามอันดับหนึ่งในแดนดินและคัมภีร์มารฟ้ามหาศักดิ์สิทธิ์อาจจะเป็นหนทางการสำเร็จเป็นเทพเจ้า หากแต่ท่านราชครูมิได้ใส่ใจของพวกนี้ น้ำเสียงของเขามีความหยิ่งยโสโดยธรรมชาติ ในฐานะอันดับหนึ่งใต้เทวะท่านราชครูย่อมไม่สนใจวิชาอื่นใด แม้ว่าวิชานั้นจะเป็นคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ของลัทธิมารที่ทำให้ผู้คนสำเร็จเป็นเทพเจ้าได้ ทันใดนั้นก็มีเสียงเย้ยหยันลอยมาที่นี่คือแดนโบราณวินาศไม่ใช่จักรวรรดิสันตินิรันดรใครสนใจกันว่าราชครูจะคิดอย่างไร ฉินเฟยเย่เผยรังสีสังหารและมองไปยังทิศทางเสียงผู้ที่กล่าวคำพูดนี้เป็นชายคนหนึ่งที่นั่งตรงกันข้ามเขาชายผู้นี้ร่างใหญ่บึกบึนและมีหนวดโง้ง เสื้อของเขาเปิดเปลือยครึ่งหนึ่งและนั่งอยู่กับเก้าอี้ด้วยท่วงท่าสบายๆมือหนึ่งของเขาหยิบฉวยอาหารมาแทะทาน ส่วนอีกมือก็ลูบขี้ไคลบนพุงของเขาลูบสองสามทีเขาก็ปั่นก้อนดำๆออกมาได้ก้อนหนึ่งแล้วดีดมันกระเด็นไปทางอื่นๆสุ่มสี่สุ่มห้า ฉินเฟยเย่ขมวดคิ้วและแสดงสีหน้ารังเกียจคนเถื่อนไร้อารยธรรมในแดนโบราณวินาศนี่สกปรกหยาบช้าเหลือเกินข้าไม่จำเป็นต้องลดตัวไปโต้เถียงกับมันไว้รอกองทัพใหญ่ของท่านราชครูยกมาถึงก่อนเถอะไม่ว่าภูตผีมารปีศาจที่ไหนก็จะต้องศิโรราบให้กับท่านราชครู จากนั้นเขาจึงเหลือบมองเด็กสาวที่อยู่ข้างๆฉินมู่อีกคราแล้วรู้สึกนั่งไม่ติดเก้าอี้ราวกับอยู่บนดงเข็ม ทำไมองค์หญิงเจ็ดถึงไปมั่วสุมอยู่กับเด็กนั้นจากหมู่บ้านพิการชรา เมื่อกี้องค์หญิงถึงกับหยิกเขาด้วยทำไมถึงดูสนิทอะไรขนาดนั้น หากว่าเรื่องนี้แพร่ออกไปจะเอาหน้าตาราชสำนักไปไว้ที่ไหน ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า